ไอเตอร์ ไอต้า ใช้ที่ชวนพักอยู่บ่ ใช้ชะม้อยอยู่บัดนี้ เย็นชะม้อยพี่น้องเอ้ย แม่เราหาอยู่ บ่ดู แม่นี่เหรอโอ้ยคอยมาคือหลายคนแท้แม่นอยู่บ่นี่วะ เจ็บยังลูกอ้าว เป็นยังนะ เจ็บยังลูกน่ะอุ้ยพากันมาหายังนี่ พากระปูมันยังลูกเป็นยังอุ้ยน้ำคูดลูกหล่ะแม่ บ่น้ำคูดบ่ลูกนี่
หนูมีหูหาก็ได้ตัวเดียว
อ้าหาอะไรตัวเดียว พี่น้องเลยตัดภาพมาต่อจากคลิปก่อนเนาะ หลังจากที่เฮาไปห่อข้าวต้มอยู่ทาง เพื่อนบุญหรือว่ากาเกียมงานบุญมืออื่นเนาะ กะกำลังมาพี่น้องเลย เพราะว่าไอ้ต้าเพิ่นกะมานำน้องอินเตอร์เพิ่นมื้อเช้านี่ มาและกะ แม่ก็ได้ต้มข้าวต้มน้ำหมูอ่ะตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเนาะก็มา ไปให้หมู่ผู้ใกล้เคียงหั่นแหละเฮ็ดต่อท่าอีกเนาะ มีล้างผักล้างหญ้าอย่างหั่นแหละหลายอย่าง แต่ว่าเฮากลับมาก่อนมาเบิ่งลูกเต้าก่อนพี่น้องเอ้ยจักอยู่ที่ใดที่ใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ที่ใดชะม้อยอยู่ใช่อันนี้ คือชะม้อยชะมีอยู่แท้ เสื้อผ้ากะตกลงหมดเลยเก็บข้าวน้ำเด้อลูกเด้อ ซักเสื้อผ้าให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เสื้อผ้านักเรียนเพิ่น เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตอนบ่ายเนาะต่อจากคลิป ก่อนบัดนี้มาฮอดเฮือนน่ะเย็นชะม้อยอ่อนช้อนอยู่บัดนี้ใช้ ไปทางใดเบิด ห่าน ลูกไก่ไปทางใดพี่น้องเลย ประตูก็บ่ได้ล็อกบัดนี้ ไอ้เตอร์ไอ้ตาเอ้ย ไปใช้ลูก เออ ไว้ก่อน กวบคันไว้ก่อนใช้ ไอ้เตอร์ ไอ้ตา ใช้ที่ชวนพักอยู่บ่ ใช้ชะม้อยอยู่บัดนี้ เย็นชะม้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่ลมมือหัวอยู่ ไหนเด้เนาะ เบิ่งถามป้าก่อน ป้าเราก็มาพร้อมกันนั่นเนาะ ฮัม เอา ลูกไปใช้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ชะม้อยชะมีอยู่ เบิ่งบ่ หาช่องก่อนใช้บัดนี้ พุ่นบ่ข้างหน้าพุ่นบ่พี่น้องเอ้ยโอ้ไปแซวอยู่แม่นบ่ โอ้อยู่ห่มพุ่นน่ะ แม่นบ่ไปเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อน เบิ่งลูกก่อนแม่นบ่มาห ลูกมากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย จะกินข้าวกินน้ำหรือบ่ เพราะว่าเพิ่นก็มาแต่เช้าพู้นเนาะ แมงเตอร์ก็อยู่ช่วยเวียกหมู่แน่ ก็เลยให้เพิ่นมานำสาวนางก่อน เพิ่นหากินข้าวกินน้ำก่อนเบิ่ง หาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนแพรก่อน จักหน่อยไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย แม่นบ่หรือใด อยู่ทางทุ่งนา พากันไปหาขุดกะปูบ่เนาะ ลมซ้ำ แม่นหรือบ่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งเนี่ย ถ้าบ่เห็นก็ถามเอื้อยคิม ก็เอื้อยคิมว่าบ่เห็น จะไปทางใดเนาะ เออ เอาไป ลงไปเบิ่งลูกก่อนพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ หันงัวก็มาเลย กินน้ำบ่นี่ ค่ำเติบแล้วเนาะ เพราะว่าบ่ายโมงเลย แก้ข้าวเพิ่นแล้วปล่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ปล่อยให้หากินหญ้าตามอันนั้นเพิ่น ลมอยู่ได้มื้อนี้กะเนาะ สวยมาก มีแต่ลม ตอนเช้าน่ะบ่ได้ลมปานใด โอ้ย ย่างลงเบิ่งลูกก่อน น้องเตอเพิ่นเมือนอนอยู่เฮือนใหญ่เพิ่น อยู่เฮือนพุ่นเนาะ ถามว่าลงมาพี้แหละ ลงมาลุ่มแหละเพิ่นว่า ลงมาเฮือนลุ่มพี้แหละ ลงมาผัดบ่เห็น เออ แม่นบ่ คือหลายคนแท้ คำว่าแม่นก็ได้ แดดแท้เนาะ แดดแต่ว่ามีลมอยู่พี่น้องเอ้ย ไคอยู่ ดีกว่าแดดเลย ไคแน่ งัวก็ยังว่ามีหญ้ามีเฟืองกินแน่ช่วงนี้ มันกำลัง เฮากำลังเริ่มว่าแล้วเกี่ยวข้าวนี่ มันก็ยังมีอยู่เนาะ ยังซุ่มยังหยังอยู่ แต่ว่าอีกจักหน่อยพุ่นแหละ ตกเดือนสี่เดือนห้าพุ่นแหละ งัวควายสิบ่มีหญ้ากิน มีน้ำกินเนาะ ตอนนี้น้ำนำห้วยนำฮ่องก็ยังว่าพอมีแน่ โอ้ งัวไผใหญ่แท้นี่ บ่คนเข้าเลย เข้าก็บ่ชน ยามแล้งก็คือนั่นเราได้เห็นจะบ่อยโลด ตามท่งไฮ่ท่งนา ใช่แม่นบ่ เออ รอมันก่อน ว่าแม่นน่ะคือหลายคน ไผ โอ้ยตกใจมาบ่เห็นลูกบัดนี้ ไปทางใดก็ ยากได้พี่น้องเลยเนาะคำว่าเป็นการเป็นงานไปช่วยเวียกหมู่กะสิได้บ่ได้เต็มที่ปานใด ไปแน่มา เบิ่งลูกเบิ่งเต้าแน่สิได้เนาะญาติไปญาติเฮ็ดนั่นแหละให้ช่วยเต็มมือเต็ม วันเลยก็ บ่ได้เนาะเฮาก็ยากสิได้มีใหญ่อยู่แต่ว่าก็ ย่านตกน้ำตกในเด้โอ้ย แม่เราหาอยู่ บ่ดู แม่นี่เนาะโอ้ยคอยมาคือหลายคนแท้แม่นอยู่บ่นี่วะ เจ็บยังลูกอ้าว เป็นยังนะ เจ็บยังลูกน่ะอุ้ยพากันมาหายังนี่ พากระปูมายังลูกเป็นยังอุ้ยน้ำคูดลูกหล่ะแม่
ก็ได้ตัวเดียวเองนะ
บ่น้ำคูดบ่ลูกนี่
ขนมนี่ฮูหาก็ได้ตัวเดียว
อ้าหาอะไรตัวเดียว
ก็
มาถึงแล้วบ่นี่
มาปกติ
มากินนี่แม่มาพอดีพอได้จักฉันเนาะ แม่ย่างมาพอดีเห็นจัง
แม่คุดเห็นไหม
<laughs> ยังให้แม่คุดให้อยู่
เห็นคุมไปคุดได้
ถือเอาเกิบลูกอ้าพอจังหลายคนเอ้ยนิ้วเอ้ยมี่ก็มานำ บ่ลูก
อาจ้า
ไอ้ต้าไอ้เตอร์พากันใช้เชือกกล้ามแท้ลูกนี่
ข้าจะแค่ขาด้ามแข็งนะ
อุ้ยกินข้าวได้บ่ ห่านผู้หนึ่งย่างผู้หนึ่งกินได้ สวัสดีป้าลุงแน่ลูก
สบายดี
โอ้ย
สบายดี
โอ้ยสวัสดีเอ้ยซิมเอ้ยนิ้วเอ้ยมี่ โอ้ยสบายดีลูก โอ้ยได้บ่ มีหมูมีหมามานำอันนี้ ได้บ่อันนี้โอ้ยพากันลักมาขุดกระปู ใช่เอ้าแย่ยังน่ะโอ้ยคนสี่หาคนได้กระปูตัวเดียวนี่ โอ้มี
เอาไม่แง่อยู่ว่ามีตัว
มีแย่ มีคือบ่เอาอัน เสียมมาขุด
เตอร์บ่เอาให้
โอ้ย
บ่เอาเนาะ
เอ้ยพากันลักมาขุดกระปูพี่น้องเอ้ยเอาลูกอ่ะเจ็บบ่ลูกน้ำคูดบ่
เตอมา บอกคือบ่หาวตอนนั้นน่ะ
เอา แล้วจังปันกันขุดลูกเอ้ย
ตอนขุดไม่นิ้ว
อ่ะ ปันกันขุดโอ้ยญาติกันขุดเสียมสองอันนะบ้างพวดหัวกันเด้อ
เย้ได้อีกแล้วครับผม
อ้าหน่อไม้งามแท้น่ะหาฮักหน่อไม้นะมะแกง เปิดพากันมาขุดกับปูพี่น้องเอ้ยตกใจเบิดบ่เห็นเอาเลย นี่น่ะ อ๋อแหนงหน่อไม้ครับ ฮักแหนงหน่อไม้เอ้ยเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะนี่น่ะ
เอาหลับไม่บ่สะ
งามแท้นี่
ไม่นอไม่นอนอ
เออ
ไม่ไม่
เออแม่แม่ช้างอ่ะหน่อไม้ก็เออน่ะ แหนงมันงามซับ
ไม่อยากหัก
อ่ะอ่ะถือเอา โอ้ยอย่าเข้าไปมันหกมันหกมันหกลูกมันหก อย่าเข้ามาเออเบิ่งหาหักหน่อไม้ก่อน เข้ามาเห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ยน่ะ เออ นี่ นี่ ได้แหน่หน่อไม้พร้อมนี่เนาะ โอ้ ดีมาเอิ้นเตอร์ตาเพิ่น
มาป่าก็ได้เราไม่
อืมแม่เราหาลูกบ่เห็น อ่าเนี่ยแหน่หน่อไม้ เป็นหน่อไม้ไฟบ้านเนาะ ไฟบ้านก็เอา ไปไปออกไปน้ำไปลูกไป โอ้ยแม่ตกใจว่ามาหาลูกบ่เห็น มันลูกมาหานี่ติลูก ลูกมาหาคุดกับปูติ เออ
หนึ่ง
แม่เอิญเมื่อหากินเขาว่ะ อืม อ้าวหน่อไม้เนี่ย อ๋อหิน่ะเทิงผุดหลายใช่บ่ ขึ้นปีนขึ้นเอาก่อนพี่น้องเลย พากันหาคุดถ่าเด้อแม่หาหน่อไม้ก่อนน่ะคือเห็นแหนงหน่อไม้สิดอก หาเอาแหนงก่อนพี่น้องเลย งามแท้โอ้ย ไม่ไปบ้านเนาะ บ้านก็เอา บ่มากกะยาลูกมันหก ไม่หาซ่อมึงชื่อ เดี๋ยวนำก็ แม่ไปป้าพี่ช้างแม่จะไปซ้ายลูกแม่มานำลูกนั่น เอา ถือเอาลูก โอ้ยขี้หมูกหน่อยรออยู่นี่ใส่เชือกกล้ามแท้อันนี้บ่ ลมลม มันพากันใช้เชือกเย็น เชือกกล้ามเชือกนะใส่คูแล้วไม่เตอร์ให้ลูกเลย
อากาศเย็นอะ
อากาศเย็นแล้วมันหนาวแล้วลูก อากาศเย็นเลยมีวะ โอ้ยไอ้นิวก็มาหาคุดน้ำดิ
เป็นแบบนั้นแน่ น้ำเย็น
โอ้แน่น้ำไม่เห็นอะฮักก็ได้ได้แต่ได้แต่ไอ้ตาเก็บมาใส่ขู่ยังไงน่ะ เนาะ
น้ำเย็นแม่
เออ
จะพอเขาว่าเลยมันไม่จะเป็นแบบนั้นน้ำเย็นแล้วก็หนาวน่ะแล้วก็
ได้สามตัว
เด็กขี้หมูนะ
หนาวน้ำบ่หนาวแล้วก็ห้ามหนาว
โอ้ยจักว่าไปเสียงปลาดูไง เนาะ โอ้มึงไหนเอ้ยชิมคุดน่ะ จุกจุกเด้อ อ้าจะมาพากันมาดินเนาะ มาหากินมามิ เอ้ย มาหนูบ่เห็นเห็นชั่วโมงอยู่ไปทางไหนวะ เอาคอยลงมาเห็นเชียวอยู่หรอไพ่วะแม่นบ่เขา ไปเติบแบบเมื่อไรหรอ
ไฟก็อยากเมื่อเบิด
แม่แก้เสือตัวนั้นออกเปลี่ยนเสือมาหนดเล่นมาหาลูกอย่าฮื้อชงน้ำไงเฮ็ดเห็นกันนั่นอยู่กับเอ้ยมี่นะ ได้บ่ไอชิม เฮ้ยอ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ย เห็นหน่อไม้เห็นแหน่หน่อไม้นะฮักเอาหน่อไม้น่ะ งามแบบอ้าลมแรงอ่ะ
จะไปเบิ่งกับไปเบิ่งช่องน้ำ เยอะ ไปเฮือนนิวเด้
เกินนี่นะผู้เล็กผู้ไกลผู้
ผู้นายเห็นไหม
ผู้เกินนิ้วไปขุดอยู่
นะอันสี สีนะผ้าผ้านะ
ได้สามสี่ตัวได้
สีม่วงนะสีผ้าผ้านั่น
นี่คือว่าบ่ได้
ถ้าไปไกลๆกันเนาะเห็น
อืมสีฟ้านะ นี่บ่ได้ไปหน้าบ่มันนี่นะ เพื่อนกับไผ
มาแต่เฮือนน้องบิวแต่ก็
ไปยังเฮือนน้องบิวน่ะ
ไปไปผูกแขนน้องบิว น้องบิวได้เงินหลายเป็นหมื่น
อ่าต้องผูกแขนแม่ตู้แล้วบ่ เออ เป็นผูกแขนแม่ตู้แล้วติ เออบ่ได้จักได้นี่ถ้าเห็นน้ำคลิปเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะผูกแขนแม่ตู้แล้วบ่
เป็นผูกมียังไงแม่
แขนเราเช้าเราป่วยเด้เราอยู่ดีมีแฮงน่ะก็ผูกโลด
เราเศร้าเลยติ
อืมเราเช้าได้ก็ผูกแขนเอาแล้ว
ผู้รักโชคดีเนาะเรานี่เนาะ
โยโชคดีแล้วดี
โชคดีได้เงินรวยรวย
รวยรวยแด้เนาะ
รวย เนาะ
นี่ก็ได้เงินรวยๆคือกันแล้วแม่มีไปหาเงินอยู่
ตอนมาไปสิได้เงินหลายกว่ากันพ่อกันอยู่ว่าแม่โต
โยพ่อเรากับแม่เราอยู่พุ่นบ่ตัวรถแม่ตัวอยู่พี่พ่อเราพ่ออยู่ผู้เดียวก็บ่แพ้ได้แล้วเนาะ เซ็งกันเขาสิได้เงินหลาย
เอาพ่อพ่อมี่เราไปกับแม่แป้งเราก็ได้เงินหลาย
เนาะเราไปสองคนนั่นเนาะ
อืม
อ่ะถือเอาคุยลูกอ่ะ
เราก็บ่ได้เงินหลาย
โย
เราซอยกันเก็บเนาะพ่อเฒ่ากับแม่แป้ง
เออพ่อเฒ่ากับแม่แป้งอันน้องใหม่พี่น้อง
เก็บแต่ละใหม่บ่เก็บอันนั้น
โยบ่เก็บแล้วโตบ่เก็บเอาเป็นแท้ไอ้นายนี่ก็ได้โอ้ยหาน้องใหม่หูไป
นี่กันนี่นี่อยากได้
ผูกไอ้นิ้วคือไปขุดอยู่แดดแท้นาน่ะ ฮะ โอ้หมาคอดกบบ่จัง เอ้า ผูก
แม่เอาเห็นหูก็ไปคุณเนี่ย
บ่บ่ข้านขุดแม่ สิเมื่อแล้วแม่หามาอนำลูกแม่อยากกินข้าวหาขุดแล้วบ่เห็นลูกเนาะ เอิ้นยังลูกเอิ้นเอ้ยยัง
ตัวบ่เห็นบอกกันหาคุม
เอ้ยนิ้วได้บ่ เหยียบน้ำไหมลูกอู้น้ำขุดเกือบเป็นทางตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยตากะ ไม่ขุด ไม่ขุดตา อะ เอ้ย ใช้บ่มีบ่แหน่งหน่อไม้คือเป็นแท้ตัวนี้ บ่มี มีแหน่งเดียว เออ ถือว่าพี่เด้อคู่เด้อ เสียงไพ่เปิดตู้ฉันแซวอยู่ ได้บ่แน่น่ะหูมัน ขุดเอาน่ะ เมื่อหากินข้าวลูกเอ้ยอย่ามาลูกอยากกินข้าว อย่าปวดหัวป้าด้วยเนี่ย ด้ามเสียมกันยาวครับ ใหญ่ครับด้ามเสียม ได้บ่ ขุดถึงบ่บ้านนี่มือชื่อนี่นั่นป้าขุดกบอยู่น้ำเพื่อนป้าใหญ่น่ะนิวเอ้ยตัวใหญ่นึง กบน้ำคันน้ำขังกับเพลงแล้วนะ ไม่ได้หาไม้มาเย่เนาะ มีจ้ะ
ขุดน่ะ
ดินเหนียวบ่
เพื่อกะอันซื้อกะโลก โลกกะ เลิกอะขุดไปถึงเลยนะ ตัน
มาได้ไหมลูกว่าพี่เอาเอาหน่อไม้เนี่ย มาได้ไหมเอา เมื่อนะยันงัวเข่าเพื่อนนะแม่ไม่ได้อัดประตูนะนั่นครับ โอ้ยน่ะหูกบนี่ไหนไหนน่ะ นี่นี่นี่ เบิ้งเบิ้งนี่น่ะ นิ้วเบิ้งป้าสิขุดนิ้ว อู้ แม่นโดดแท้หูนี่พี่น้องเอ้ยเบิ้ง เบิ้งเบิ้งตั้งกล้องไว้ก่อนตั้งกล้องให้ปลาลุงเบิ้งก่อน เด้อสิตั้งกล้องไว้เด้อ หมันกบเด้อนี่ แม่นโดดแท้
แม่นหูกระปูก็
เบิ้งเดี๋ยวแม่
นี่นี่อย่ามาใกล้ๆหูกบสั่นนะนะ
เนาะแบบนี้บ่ หมันโดดแท้อ่ะ
เข้าไปแล้วมันเป็นหูใหญ่ๆแบบคือหูกบอยู่
เออหูเกี่ยงป่านนี้ต้องแม่นกบ
มันมีหอยมันมีหอยตีนกบอ่ะ แล้วก็เข้าไปมันบ่มี
บ่มีบ่
เออมันออกเลย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยต้องสิแม่นหูกบแท้เกี่ยงแท้
แม่เอาของกุ๊บเอาเด้อเขาขอเอาเด้อเขาจับเอา
เห็นบ่แม่ตั้งกล้องไว้ เบิ่งเนาะนี่เห็นบ่ป้าตั้งกล้องไว้
เห็นอยู่ นิ้วตัวมึงในห้างมัน
ดินยังชุ่มอยู่เนาะ
ขุดง่ายอยู่ไหน
ให้เลิกแท้นี่
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
ตัวจักสิ
แม่นเขาเว้าไปจัก เข้าบ่ได้นี่เขาเอฟแม่ละ
เอ้ย
ถ้าบ่ได้ไม่ได้กิน
บ่ได้ก็บ่ได้กินเนาะมีเนาะ
เออ
เอ็มจ้ะ
ถ้าคือเบอร์ขอให้ได้ตัวนี้ไงก็ตอนนั้นเลยอู้ ได้บ่ กบหลังแข็งบ่จัก
กบหลังแข็ง แม่งปูหลังอ่อนที่นี่
อืม
ง่าย สิกบหลังแข็งอีดอ ปูหลังอ่อนบ่ได้ใช่ไหมนะ
กบหลังแข็ง
โอ้งามบ่งามได้กับปูพี่น้องเอ้ยบ่ได้กบใช่ปะ
พูดนิดเลยค่ะ
โอ้ยแต่เก่าคือ ปูงามแบบสิมีกบนะเนาะ
แม่เขามีการตะกี้มา
เออ
เขา
เอ้ย
ตะกี้เขาว่าเขาคุณว่าเขาเห็นเห็นงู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 กระปู
อืม
บัดคุณเราขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็
เนาะหูเกี่ยงใช่
บัดนี้ความมั่นใจเต็มบัดมาเลย
ก็มันใจเต็มร้อยเลยดิ เอ้ยหูเป่าพี่น้องเอ้ยหูขีดตัวเนาะ เห็นหูมันงามหะนะก็เลยคิดว่าช่วงที่เป็นหูกบว่ะ ต้องมีกบอีดีได้เมื่อกี้นี่เนาะ แต่ว่า เอาแล้วบ้างหามหน่อไม้แม่ป้าไว้นี่ เออแต่ว่าบ่มีเนาะ
ยังมาคุดนี่
มาคอดกบไปจักบ่ ฮะ
หลงหลง
คอดหูกบไปจักหั่น
คอดเล่นชู
เบิ่ง คอดกบไปจัก
คอดเล่นซื้อได้แม่
ตัวสิวะ
เรียกกลายเป็นอะไรวะ มาเปลี่ยนทำงาน
บ่มี ไปเอาถือเอาเสียมเนี่ยไปเมื่อไปลูกไปแม่ยันงัวเข่าหัวพักหัวอันเฮือนน่ะแม่บ่เป็น โอ้ยน่ะได้กระปูสิหาโตพี่น้องเอ้ยเพิ่นพากันมาขุดกระปู หรือว่าลูกชาขุดว่าซะแม่ฮักหน่อไม้ได้หน่อไม้น่ะ อยากขุดก็ขุดแล้วแหละตะกี้ว่าบ่เห็นมานำบ่ไปหานำอยู่ว่ะ ตกใจเบิด ถือเอาเสียมลูก ป้าป้าไอ้ตาไป ฮะไอ้นิ้วถือคู่ให้ป้าดอก ไปยัง ไปอุ้ยเตะใหม่ เตะน้ำนะ เนาะคนขุดได้มันอยู่ห่มนี่น่ะมันมันนั่นเด้ ไปก็มาหาขุดอยู่ห่ม ไปเมื่อ ไปก็มาหาขุดอยู่ห่ม มันแปลก ฮะ
ดินเหนียวปั้นได้ดีสัก
ดอกม่วงยังบ่เป็นดอกเนาะ ไปย่างย่าง
เอาม่วงให้เกิด
เออยามเดือนสามเดือนสี่พุ่นแล้ว ตอนนี้ยังบ่มีตอน ไปย่าง
เฮ้ยม่วงมันได้ยอดได้ได้
เออไปทอดยามดำนาพุ่นแหล้ว โอ้ยไอ้ไอ้ตากับเอ้ยมีแล่นเมื่อฮอดเฮือนได้บ่ พากันลักมาขุดกระปูไปลุงเอ้ยลูกก็ได้เนาะ ไปซะคลิปนี้แม่งเต้ยสิจบคลิปก่อน ว่ามาหาลูกเนาะนำเพิ่นเมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อคลิปนี้สบายดีเพื่อนทุกคน หัวกับอ่านให้แม่แม่บอก ไปสิค่ำไม่ได้นี่เนาะ